ครับเมื่อที่ส้มผ้าส้มบรรยากาศ ที่วัดบ้านหนองแซงเนาะครับเมื่อนี้ก็ ผาปะผาป่าสามัคคีเนาะครับเนาะผาป่าสามัคคีเมื่อนี้ก็คือ สนุกสนานกันเนาะครับเนาะช่วงนี้ก็คนหลายเนาะบวงสรวงก็คงก็แล้วช่วงนี้ลงท่านครับลงท่านหลายเมื่อนี้ครับลงท่าน ครับเมื่อนี้เป็นบุญเนาะ ที่บ้านหนองแซงแต่ก็มีฝนตกอยู่เมื่อคืนจืนแจะไปยังไงเนาะครับ อยากจืนอยู่ยังไงเนาะ คือผาป่าสามัคคีมีอยู่ทุกทุกบ้านเนาะครับมา ร่วมกลุ่มกันเนาะมาถวายต้น เพื่อมาทุกสารทิศเนาะครับ เมื่อนี้ที่พาท่านผู้ชมไปส้ม คนหลายเนาะ ครับช่วงนี้ก็ ช่วงนี้พระคุณเจ้าเพิ่นก็สิสันเพลเนาะ ช่วงนี้เพิ่นก็สิสันเพล พาท่านผู้ชมส้ม ลงท่านน้ำกัน จืนเนาะครับถนนจืน ดีครับสวัสดีครับโอ้มาอีกตัวนี่ มาหลายอยู่บ่ มาหลายคนอยู่บ่ อยู่ไสล่ะไทบ้านอยู่ไสล่ะ บ่ มักตัวใดแรกมักตัวใด มักตัวใดแรกมักตัวใด เจ็ดสองบ่ อ๋อเจ็ดสอง บางหันได้อยู่ทูบจุดทูบได้เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดสองเจ็ดสี่ ครับ โอ้นี่นี่นี่พญาล้านเพิ่นซื้อเนาะ พญาล้านเพิ่นซื้อเจ็ดสองเนาะครับ นี่เพิ่นมักเจ็ดสองพญาล้านเพิ่นมักเจ็ดสองเนาะ พ่อ พ่อมาทางไหนล่ะครับ <laughs>
เลขเลขสารเจ็ดสี่ครับ เลขสารเจ็ดสี่
อ๋อได้แล้วเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ได้อยู่เจ็ดสี่ วานบ่มา
แมงล่ำดึงเอาหมดละ
อ่า นี่คือ โลกเนาะเพิ่นก็พากันมาขายลอตเตอรี่เมื่อนี้ก็เหลือบ่หลายแล้วเนาะ เมื่อนี้ก็ลูกมาแตะบ้านหมดละ คือมาขายลอตเตอรี่น้ำกัน ใกล้มาแล้วล่ะครับถ้าหากผู้ใดสนใจก็มาเด้อครับเด้อมาซื้อ อ้าวตัวใดเจ็ดสองคือกันบ่ มีแต่ผู้มักเจ็ดสองเออเจ็ดสองงวดนี้กับบ่แน่เนาะครับวันที่วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งตุลาเนาะ พญาราชนี่ก็กับแม่เข็มเพิ่นก็ได้เจ็ดสอง งวดนี้บ่แน่เนาะครับเนาะ งวดนี้คือร่องท่านหลายเนาะครับร่องท่านมื้อนี้ มื้อแรงก็สิมีหมอลำลำวงเนาะลำวงย้อนยุคมื้อแรง ครับคนหลายมื้อนี้ก็สิมีหมอลำย้อนยุคลำวงเนาะ อยู่บ้านหนองแซงขณะนี้อยู่บ้านหนองแซง ขณะนี้ นี่ก็คือที่บ้านดงเตาเนาะเพิ่นมาร่วมงาน เอาเลยเพิ่นมาร่วมงานกฐินเอ่อผ้าป่าสามัคคีเนาะอยู่บ้านหนองแซงตำบลสำราญสำราญเหนือเนาะครับสำราญเหนือ เพื่ออำเภอสามไส้ เมื่อนี้เพิ่นก็มาร่วม เมื่อนี้เนาะเออ สวัสดีครับสวัสดีครับเนี่ยกับพยาบาลบ้านดงเตาเนาะ พยาบาลบ้านดงเตาก็เลย เพื่อมาหลายเนาะครับมาหลายบ้านเมื่อนี้ก็มาหลายบ้านมากหนาหลายตาเมื่อนี้ ก็มาร่วมบุญผ้าป่าสามัคคี ผ้าป่าสามัคคี นี่ก็คือลูกลูกมาขายลอตเตอรี่เนาะ มาขายลอตเตอรี่ก็ใกล้ถึงหมดแล้วละ ครับช่วงนี้ก็ ครับช่วงนี้ก็ คือโรงทานหลายเนาะครับโรงทาน ก็มวลซืนว่าแซวเนาะครับเนาะเมื่อนี้เป็นผ้าป่าสามัคคี ผ้าป่าสามัคคี
มาเป็นโรงทานในวันนี้ก็คือร้านที่หนึ่งร้านถูกใจพาณิชย์ ไก่หางสำแดงนะคะ คุณพ่อเหรียญหันชัยเนา นะคะ ร้านสตาร์คอฟฟี่เฮาส์ บ้าน ร้านทองการช่างนะคะ ร้านออกัสอลูมิเนียมอำเภอวังสามหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ หมดแล้ววะเนาะ นี่ครับ เพื่อ รองประธานอบตเนาะ เพิ่นมา ลองท่านไอศกรีมเมื่อนี้ <laughs> เมื่อนี้เพิ่นมาลองท่านเนาะเฮ็ดลองท่านไอศกรีม เมื่อนี้เพื่อเพิ่นขายดีเนาะครับ อ่า คือลองท่านเพิ่นเฮ็ดลองท่านเนาะ คือรองประธาน เอ่อรองประธาน โดนเนาะครับเนาะพยาบาลบ้านน้อยนะด่วนก็มา ไป ย่านบ่ท่านอาจารย์เพิ่นที่ไป ศรีธาตุน้ำเพิ่นที่ไปส่งเงินซ่องศรีธาตุ
โอ้จะไป
ย่านบ่ท่านเพิ่นบัดเทียเพิ่นสัน ซ่องกฐินบัดเทียเพิ่นสันได้แล้วเพิ่นที่ไปเพิ่นที่เลี้ยวบ่เห็นแหม ก็บ่ท่านได้อยากดอกช่วงนี้
พระเจ้ากินข้าวกันอยู่
ครับครับ
ครับครับ
มื้อนี้ก็มา
เออบัตรเอาเงินบัตรลำวงกเจริญพรเข้ามาทั้งศาลในศาลาเด้อ
ขายลอตเตอรี่พร้อมเนาะครับมื้อนี้ขายลอตเตอรี่ คือมา
อ่าหลวงพ่อเหวยมันมาให้ประกาศ
ถ่ายทำพร้อมเนาะขายลอตเตอรี่พร้อม
เอาสิเมื่อหรอบ่ อันนี้นะ
ครับมื้อนี้ก็คือบุญ
พี่น้องกันนะญาติพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะมือนี้กะ
ที่บ้านหนองแซงเนาะครับ อยู่บ้านหนองแซงเพิ่นเฮ็ด ผ้าป่าสามัคคีเนาะครับอยู่
พระเดชพระคุณเพิ่นได้ทำ
หนองแซงตำบลสำราญเหนือ
งานผ่าป่าร่วมเพื่อจะสร้าง
ตำบลสำราญเหนือแล้วก็
อ่าศาลา
อำเภอสามไส้เนาะ
หน่อย ก็รู้สึกว่าญาติพี่น้อง
มื้อนี้ตำบลสำราญเหนืออำเภอสามไส้